อยู่ดอนเมืองรังสิตครับผม ปี 54 ท่วมหนักมากเลยครับ ระดับเอวสูงขึ้นเลย จะออกไปไหนก็ลำบาก ออกไปไหนก็ไม่ได้ ยิ่งน้ำขึ้นสูงเรื่อยๆ มันก็ยิ่งลำบากขึ้นไปอีก อยากจะถามหน่วยงานรัฐว่ามันจะมีโอกาสท่วมแบบปี 54 อีกไหมครับ ที่น้ำจะท่วมมาจากภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตามหลักธรรมชาติของน้ำก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เช่นเดียวกันเองครับทางภาคเหนือของประเทศไทยเรามีลักษณะภูมิศาสตร์เป็นเทือกเขาสลับด้วยที่ราบสูงระหว่างหุบเขาเปรียบเทียบกับทางภาคกลางซึ่งเป็นพื้นที่ราบลุ่มเพราะฉะนั้นน้ำท่าที่เกิดจากฝนที่ตกลงสู่พื้นดินเนี่ยน้ำจำนวนนี้ก็จะไหลลงสู่ตอนล่างลงมาบริเวณภาคกลางซึ่งเป็นที่ตั้งของลุ่มน้ำเจ้าพระยา ทางด้านตอนเหนือของเราเนี่ยเราก็จะมีเขื่อนหลักที่คอยใช้ควบคุมการบริหารจัดการน้ำก็คือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็เขื่อนแควน้อยบนดินแดงจังหวัดพิษณุโลกเขื่อนพวกนี้จะเป็นตัวที่คอยบริหารจัดการน้ำที่จะเก็บกักควบคุมระบายให้ลงมาสู่แม่น้ำเจ้าพระยาทางตอนล่างที่จังหวัดนครสวรรค์และตัวแม่น้ำเจ้าพระยาเองก็จะมีเขื่อนเจ้าพระยาคอยเก็บกักแล้วก็ควบคุมการระบายน้ำออกสู่อ่าวไทยเนี่ยตามสถานการณ์นอกจากนั้นก็ยังมีอีกเส้นทางหนึ่งครับก็คือทางภาคเหนือตอนล่างทางแม่น้ำป่าสักซึ่งมีต้นน้ำอยู่ที่เทือกเขาเพชรบูรณ์อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยก็จะไหลผ่านจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์ลงมาจังหวัดลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณหน้าวัดพนังเชิง ก็จะเป็นแม่น้ำสองสายที่ไหลจากทางภาคเหนือจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมาทางลุ่มเจ้าพระยาลงสู่อ่าวไทยผ่านทางจังหวัดสมุทรปราการครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงทราบปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นทางลุ่มน้ำป่าสักเองลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล พระองค์ทรงพระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานเนี่ยศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมกรมชลประทานสนองพระราชดำริดำเนินการศึกษาความเหมาะสมและมีความเห็นว่าควรสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำแม่น้ำป่าสักณอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีโดยมีกรมชลประทานเป็นหน่วยงานหลักบูรณาการร่วมกับกองพลกรมทหารช่างกองทัพบก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามเขื่อนแห่งนี้ว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อันหมายความว่าเขื่อนแม่น้ำป่าสักที่เก็บกักน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงฤดูฝนในลุ่มน้ำป่าสักก็จะประสบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้รวมถึงร่องความกดอากาศต่ำที่พัดผ่านในบริเวณตรงนี้ คำนวณค่าเฉลี่ยมาเนี่ยฝนที่จะตกในสถานการณ์ปกติบริเวณระบบของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยปีหนึ่งประมาณ 1,000 มิลลิเมตรต่อปีเราคำนวณเป็นน้ำท่าได้ประมาณ 2,400 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีน้ำจำนวนนี้ถ้าไม่มีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์คอยเก็บกักควบคุมการระบายก็คงจะไหลหลากไปทางด้านท้ายของแม่น้ำป่าสักสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่เศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดสระบุรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑล ดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยเป็นตัวควบคุมตามสถานการณ์เพื่อให้ไม่ไปส่งผลกระทบต่อด้านท้ายน้ำครับ ขณะนี้เรากำลังประสบกับปัญหาฝนทิ้งช่วงจากสถานการณ์เอลนีโญมีน้ำอยู่ในเขื่อนตอนนี้ประมาณ 70 ล้านลูกบาศก์เมตร ความจุของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ย960 ล้านลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังรองรับน้ำหลากได้อีก 890 ล้านลูกบาศก์เมตร เราก็มีการติดตามสถานการณ์น้ำเราพยายามควบคุมน้ำทางด้านแม่น้ำป่าสักผ่านทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยมีจุดศูนย์กลางควบคุมโดยใช้เขื่อนพระราม 6 ในการที่จะระบายน้ำท้ายเขื่อนพระราม 6 ผ่านแม่น้ำป่าสักที่จะไปบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่บริเวณหน้าวัดพนัญเชิงแล้วก็ยังสามารถผันน้ำส่วนหนึ่งที่อยู่หน้าเขื่อนพระราม 6 ไปทางคลองระพีพัฒน์ที่จะระบายลงสู่อ่าวไทยต่อไปอีกกรมชลประทานเองก็ยังติดตามข้อมูลโดยมีการติดตั้งสถานีเรดาร์เหนือเขื่อนป่าสักในการที่จะวิเคราะห์ติดตามปริมาณน้ำฝนเหนือเขื่อนเพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์เป็นปริมาณน้ำท่าได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังสื่อสารประชาสัมพันธ์กับกลุ่มผู้ใช้น้ำหรือเกษตรกรที่เกี่ยวข้องชุมชนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง เราใช้ช่องทางในการสื่อสารเนี่ยทั้งแบบดั้งเดิมคือลงไปพื้นที่พบปะกับช่องทางออนไลน์ครับเราสามารถสื่อสารได้อย่างรวดเร็วถูกต้องและแม่นยำรวมถึงสามารถรับข้อเสนอแนะต่างๆผ่านช่องทางเหล่านั้น และที่สำคัญที่สุดเรามีการจัดตั้งศูนย์ป้องกันและบรรเทาอุทกภัยและป้องกันภัยแล้งจากฝนทิ้งช่วงปี 2566 ได้มีการประชุมกันอยู่ตลอดต่อเนื่องทุกสัปดาห์ปีนี้หากมีสถานการณ์น้ำหลากเกิดขึ้นจากประสบการณ์ปีที่ผ่านมาของเราเนี่ยเราวางไว้หลายแนวทางมากเรามั่นใจว่าปีนี้เราจะสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพดีกว่าปีที่ผ่านมาครับ